ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นหน่วยงานส่วนกลางที่ปฏิบัติงานในส่วนภูมิภาค สังกัดกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ทั่วประเทศมีทั้งหมด หก แห่ง ซึ่งตั้งอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ดังนี้ค่ะ ภาคกลางตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ภาคเหนือตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปาง ภาคตะวันตก ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ภาคตะวันออกตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง ภาคใต้ตั้งอยู่ที่จังหวัดสงขลา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง วิเคราะห์วิจัยในประเด็นที่น่าสนใจของสภาวะตลาดแรงงาน และแนวโน้มความต้องการแรงงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยดำเนินการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรวบรวมข้อมูลนำมาประกอบการวิเคราะห์วิจัยสภาวะตลาดแรงงานและแนวโน้ม ซึ่งเป็นข้อมูลด้านแรงงาน และด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สอง ผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจัดทำวารสารสถานการณ์ตลาดแรงงานรายเดือน รายไตรมาสและรายปี เพื่อเผยแพร่ให้กลุ่มเป้าหมายทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่สถาบันการศึกษา อาสาสมัครแรงงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในรูปแบบการบรรยาย และผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ Facebook YouTube และอีเมล สาม ขยายเครือข่ายเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานเชิงรุก ถึงระดับตำบลหมู่บ้าน เพื่อสามารถใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและทันการ สี่ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการวางแผนพัฒนากำลังแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการแรงงาน ห้า พัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านสามารถติดต่อศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น หลังเก่า ชั้น สาม ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และขอฝากช่องทางการติดต่อกับศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเราดังนี้หรือท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ